สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอุเรือนวัฒนนภาเกษม ครูฝึกอาชีพ โรงเรียนพลาธิการ กรมพลาธิการทหารเรือ วันนี้จะมาสอนการแกะสลักดอกบัวสายจากแตงร้าน สิ่งที่จะต้องเตรียมในวันนี้คือ หนึ่ง อุปกรณ์นะคะ มีดปอก มีดแกะสลัก ถาดรองเศษวัสดุ มีอ่างน้ำสำหรับใส่น้ำ และจานรองใส่ไว้สำหรับเอ่องานที่แกะเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตามด้วยแตงร้านนะคะ การเลือกซื้อแตงร้านที่จะนำมาแกะดอกบัวสาย เราควรเลือกซื้อแตงร้านที่สดแก่ใหม่และเก็บเก็บมาใหม่ๆ สังเกตได้อย่างไร เราดูจากขั้วนะคะ ขั้วยังมีติดอยู่ แล้วก็ตัวแตงเนี่ยยังมีนวลติดอยู่นะคะ ต่อไปนี้จะเป็นขั้นตอนการแกะสลัก ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้เราตัดแตงกวานะคะ คราวนี้ก่อนตัดเราจะต้องความยาวของดอกเนี่ยวัดจากขั้วให้ได้สามนิ้วนะคะ เมื่อเราได้สามนิ้วเสร็จปุ๊บเราตัดลงไปตรงๆ จะได้เป็นเช่นนี้ เมื่อเราได้ตัดหน้าตรงเสร็จปุ๊บ เราก็เริ่มทำการทำกลีบนะคะ ให้ใช้มีดคว้านะคะ จดลงไปที่เนื้อแตงนะคะ และให้คมมีดเนี่ยกินเนื้อแตงกวามีความหนาเล็กน้อย แล้วปาดลงไปตรงๆ ค่อยๆประคองปอกลงไปตรงๆนะคะ ความกว้างของกลีบเนี่ย ตรงนี้ประมาณหนึ่งเซนโดยประมาณนะคะ นี่คือกลีบที่หนึ่ง กลีบที่สองทำเหมือนกันนะคะ ปาดลงไปตรงๆ ข้อควรระวังตรงนี้ ระวังกลีบขาด มือซ้ายก็ประคองแตงเนี่ยส่งหมุนไปเรื่อยๆ ปาดไปให้รอบ หนึ่งชั้นเนี่ยจะได้ประมาณแปดกลีบ เจ็ดถึงแปดกลีบนะคะ โดยประมาณ กลีบสุดท้ายที่เราจะมาบรรจบกัน พยายามกะอย่าให้เล็กหรือใหญ่จนเกินไปนะคะ พยายามให้มันมีความแบบใกล้เคียงกัน อันนี้คือกลีบชั้นที่หนึ่ง จะได้เช่นนี้นะคะ คราวนี้ก่อนจะขึ้นชั้นที่สอง เราจะสังเกตว่าในเนื้อแตงกวาเนี่ยมันจะมีเหลี่ยมอยู่ หรือว่ามุมที่เกิดขึ้นจากการทำกลีบของชั้นที่หนึ่ง ให้เราเนี่ยใช้ปลายมีดนะคะ ลบเหลี่ยม ค่อยๆลบหรือว่าเกาลบเหลี่ยมนะคะ ปาดลงไปให้รอบลูก ส่วนมือซ้ายเนี่ยเรา เปิดกลีบนิดนึง ถ่างไว้ เพื่อที่ว่าไม่ให้ปลายมีดเนี่ยมันโดนกลีบ แล้วเราก็ลบเหลี่ยมไปให้รอบ เมื่อเราลบเหลี่ยมรอบแล้ว ขึ้นกลีบชั้นที่สอง ให้กลีบชั้นที่สองเนี่ยสับวางกับกลีบชั้นที่หนึ่ง ปาดลงไปตรงๆเหมือนเดิม ใช้นิ้วชี้ทั้งสองข้างนะคะ ทั้งซ้ายและขวา เปิดกลีบชั้นที่หนึ่งไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้คมมีดเนี่ยไปโดน ปาดลงไปตรงๆนะคะ ความลึกก็ซ้อนลงไปถึงเกือบโคนเลยนะคะ ทำไปเรื่อยๆ จนครบ ให้มันชนกัน จะได้กลีบชั้นที่สองและสามเป็นเช่นนี้ เมื่อเราได้กลีบตามจำนวนชั้นที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำการแต่งกลีบ การแต่งกลีบนะคะ เราใช้มือซ้ายหยิบกลีบขึ้นมา วางมีดกึ่งกลางกลีบนะคะ กึ่งกลางกลีบ กลีบชั้นที่หนึ่งก่อน เสร็จแล้วก็ ปาด มาด้านขวาให้โค้งลงมา พยายามปาดให้ได้โค้งลงมานะคะ อย่าทำให้เกิดมุม แล้วก็ทำเช่นเดิม วางมีดกึ่งกลางกลีบ ปาดลงมาด้านซ้าย ให้โค้งลงมา กลีบของดอกบัวสายเนี่ย จะเป็นกลีบแหลมหรือว่าจะเป็นกลีบมนก็ได้ ตรงนี้ขึ้นอยู่ที่ว่า เอ่อ จินตนาการของเรา เราจะให้มันเกิดเป็นแบบไหนก็ได้นะคะ เมื่อทำกลีบที่หนึ่งเสร็จแล้วก็ทำกลีบที่สอง ทำเหมือนเดิมนะคะ ปาดลงไปนะคะ พยายามอย่าให้เกิดมุม ทำไปจนรอบเลย ได้เช่นนี้คือกลีบชั้นที่หนึ่ง เมื่อเราได้ชั้นที่หนึ่งแล้ว เราจะทำกลีบชั้นที่สองนะคะ คราวนี้การทำกลีบชั้นที่สองเนี่ย กลีบของชั้นที่สองเนี่ย เราต้องตัดให้มันเตี้ยลงนิดนึง กลีบชั้นที่สองเนี่ย มันจะ ต่ำกว่ากลีบชั้นที่หนึ่งเล็กน้อยนะคะ เราก็ใช้มีดเนี่ยตัดปลายกลีบออกเล็กน้อย เมื่อเราตัดออกแล้ว เราก็เริ่มทำการแต่งกลีบนะคะ แต่งปลายกลีบทำเช่นเดียวกับกลีบชั้นที่หนึ่ง วางมีดกึ่งกลางกลีบแล้วค่อยๆปาด อ่าเราได้แล้วนะคะ กลีบดอกบัว คราวนี้ เราจะแกว่งน้ำเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่ว่าให้น้ำเนี่ยเป็นตัวนำพาเศษของแตงที่เราไม่ต้องการเนี่ยหลุดไปกับน้ำ อย่าจุ่มนานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลีบมันจะแข็งแล้วมันจะแกะลำบาก กลีบมันจะแตกหักได้ง่าย หลังจากนั้นเราก็มาทำเกสรนะคะ เกสรก็ ใช้วิธีใช้ปลายมีดเนี่ยตัดไส้แตงกวาให้ทะแยงมุม ทีละมุมนะคะ หมุนไปเรื่อยๆ ลักษณะของเกสรเนี่ยเขาจะเป็นปลายมน แหลมแหลมเล็กน้อยนะคะ ไส้ของเอ่อเกสรของดอกบัวสายเนี่ยตัวเกสรเขาจะต่ำกว่ากลีบเล็กน้อย แล้วเรามาเช็คดูว่างานเป็นอย่างไร ถ้ากลีบยังไม่สวยเราสามารถแต่งได้อีก หลังจากนั้นเราก็ลองไปจุ่มน้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้เศษของแตงเนี่ย มันหลุดลงไปแล้วงานเราจะดูใสขึ้น เสร็จแล้วค่ะ ดอกบัวสายจากแตงล้าน แกะได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำผลงานของเราเนี่ยมาจัดใส่จานนะคะ เรียงให้สวยงาม ประโยชน์ของงานชิ้นนี้นะคะ เรานำเราสามารถนำไปจัดเป็นชุดผักเครื่องจิ้ม หรือว่านำไปประกอบเป็นเอ่อแสดงเอ่อโชว์นิทรรศการก็ได้ ค่ะวันนี้ก็ขอจบการสาธิตการแกะสลักดอกบัวสายจากแตงล้านเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ